สนับสนุนช่วงรายการโดย ไทยสแกนเซ็นเตอร์
ท่านผู้ชมครับผมอยู่กับ AE86 นะครับ Retro Car เครื่อง a t e s a 6 เกียร์นะครับเดี๋ยวเจ้าบีมมาต้องบอกว่าผมจะไปส่งเต้าหู้แน่ๆหายากมากกับ AE86 ในบ้านเรา นะครับแต่ที่นี่ไม่ใช่มีคันเดียวมีหลายคันแน่ นะครับ สภาพเสียงทุกอย่างโอเคลงตัวหมดถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยอย่างที่บอกว่ารถคันนี้ก็คือที่ญี่ปุ่นถือว่าเป็นรถส่งอ้าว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  อ้าวอ้าว
อะไรอ่ะพี่บี
มาด้วยเหรอ
มาเนี่ยโห Race Guru ทั้งที
อ้าวเมื่อกี้พี่บอกท่านผู้ชมบอกเดี๋ยวพี่จะลองเองวันนี้ AE86
ไม่ได้เดี๋ยวก่อนนี่มาอยู่รถพระเจ้าเหาอะไรเนี่ย อายุมันจะต่างกันนะ
ฟังเครื่อง
ไหน คุณผู้ชมฮะ
แอตเทซ่า 6 speed
มันจะสู้คนรุ่นใหม่อย่างผมได้ไง
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครเจ๋งกว่ากันเพราะฉะนั้นไปหาผู้รู้
ไม่อยากเถียงไม่อยากเถียงลงมาดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับวันนี้ Race Guru ของเราจะพาเจาะลึกนะครับถึงรถที่เรียกว่าไอ้พระเจ้าเหานี่เรียกว่าอะไรนะ
รถส่งตามเต้าหู้เอ้ย AE86
อ๋อเมื่อกี้ไปส่งเต้าหู้ตี 5มาป่ะ
แหมโหน้องรักพี่ยังอยู่แถวย่านจุฬา
อ๋ออ่ะอยู่ที่
ที่เดิมที่เดิม
ที่เดิมนะฮะกับเจ้าสำนัก Driver Motorsport นะครับวันนี้จะพาเจาะลึกทุกคนที่เรียกว่า
ครับ
Retro Car หรือใครเรียกก็ตามว่า Classic Car มันจะเป็นยังไงวันนี้เรามาถามผู้รู้กับกูรูดีกว่าครับเอ๊ะแต่อยู่ไหนอ่ะพี่แนงครับพี่แนงอ๋อสวัสดีครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็นี่อากาศร้อนมากนั่งมุดกระโปรงอยู่ตรงนี้อะครับ
พี่
แหมกระโปรงรถ
โอ้นึกว่าฝากกระโปรงอะไรไม่ชวนน้องนุ่งเลย
วันนี้นะฮะเราจะมาเจาะลึกครับพี่เหน่งครับในเรื่องของ
มาทำอะไรครับวันนี้ ครับ
Retro Car พี่บีครับมันคืออะไรฮะไม่เข้าใจครับ
รถเก่าใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
เก่าแล้วต้องแก่ไหมฮะ
ก็แก่ตามอายุอะครับ
แก่ตามอายุแต่สภาพแต่ละคันนี้โอ้โหนี่ บิม
ยังไงครับ
สดสด
โอ้โห
นิ่งเครื่อง
เดี๋ยวก่อน เครื่องอะไรครับเนี่ย
เครื่องเดิมเป็น 4AG อะครับ E86 แต่คันนี้เจ้าของต้องการอยากขับเกียร์
ครับ
automatic
ครับ
4AG มันเป็นเครื่องแรงม้าสูงที่รอบสูงรอบต่ำไม่มีแรงเราก็เลยทำเป็นเครื่อง
ครับ
7A
เดี๋ยวก่อนนะฮะก่อนจะเจาะลึก detail กันนะฮะคราวที่แล้วเรามาเจาะลึก Driver Motorsport ในเรื่องของติดแก๊สไปแล้ว
ครับ
LPG กับ7คันแรงนะฮะซึ่งโอ้โหซีดซานมากและเรื่องของรถเก่าอย่างพี่เหน่งเนี่ยเป็นคนที่เข้าวงการรถแข่งมาอยู่แล้วแล้วเป็นคนชอบรถโบราณหรือสะสมหรืออะไรเพราะผมเคยมาเห็นรถอยู่คันหนึ่งโบราณมากสกายไลน์อะไรครับ
ครับ ครับครับ
เป็นยังไงครับ
ก็จริงๆแล้ว มันก็ถือว่าเป็นรถเก่าญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
คนไม่ค่อยเล่นกันในโลกนี้นะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าผมว่าญี่ปุ่นเขาซีวิไลซ์ช้ากว่าประเทศทางยุโรปนะ
อ๋อคือบางทีเนี่ยเก็บบอสโบราณเฟอร์รี่โบราณ
อ่าฮะ
ญี่ปุ่นโบราณเนี่ยเดี๋ยวนี้เมืองไทยก็เริ่มแพร่หลายแต่ทำไมเขาถึง
ยังเก่าไม่จริงยังเก่าไม่จริงมั้ง
ทำไมอ่ะยังเก่าไม่จริงเหรอครับ
แต่คราวนี้ ผมว่าคนเล่นรถเก่าญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเล่นยากกว่ารถยุโรปเพราะว่าอะไหล่ไม่มี
โอ้ โหอะไรไม่มี
อ่าอะไหล่ไม่มี
รถไม่เก่ามากแต่อะไรไม่มี
ใช่ครับเพราะว่า ด้วยคนก็ไม่รู้ว่าคุณค่ามันจะมีถึงปัจจุบันเนี่ยฮะ
ครับ
AE86 นี่ก็คือปี 86 ใช่ไหมฮะหรือยังไงหรือเป็นรหัสเครื่อง
ไม่ครับปีเก่ากว่านั้นเป็นรหัส A ก็คือ AE เนี่ยมันเป็นรหัสของ Corolla
ครับ
A คือเครื่องบล็อก A ครับ E ก็คือ Corolla
ครับ
86 ก็คือรุ่นซีรีส์ของมันนะ8 80 แล้วก็ 6 6
อ๋อ
แต่รู้สึกว่าที่ฮ่องกงไต้หวันหรือแถบเอเชียเนี่ยนิยมมาก
นี่เป็น นิยมมากครับ
เรียกว่า AE ปะเหลียวนะฮะ ปะเหลียว
ไม่ใช่รถส่งเต้าหู้นั่นอินเด
ครับ
อ๋อ
เชียนดี
แต่ว่านี่คือความสุขที่เกิดขึ้นในวันนี้คุณผู้ชมฮะจะได้เจาะลึกแน่นอนครับอย่างที่ถามนะอย่างพี่เหน่งเนี่ยจบญี่ปุ่นมา
ครับ
ก็เรียกว่ามีประสบการณ์พอตัวน่าดูเลยแหละตอนอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยผมถามนิดนึงครับเทรนด์การแต่งรถเรโทรหรือคลาสสิกเนี่ยเป็นยังไงครับ
ญี่ปุ่นผมว่าเขาแบ่งเป็นสองกลุ่ม
ครับ
กลุ่มหนึ่งก็คือเดิมเลยไม่เปลี่ยนอะไรเลยแม้แต่ล้อยางก็ยังอยากจะสภาพ
ครับ
เขาเรียก original
เดิม ฮะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือ แต่งให้แรงแบบฉบับในยุคนั้นนะฮะหลักๆเนี่ยเป็นสองแบบแล้วอีกแบบก็คือหลุดออกไปเลยก็คือทำเปลี่ยนไปเลย
ครับ
อ๋อไอ้ที่หางสูงๆแบบ
ผมว่า อ๋อ
แต่งกันแบบสุด
อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะฮะรถเก่าแล้วทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะฮะผมว่าตุ๊กตาหน้ารถเก่ามากด้วยนะฮะเล่นรุ่นป้าเลยฮะ
เห็นไหม
<laughs> ชอบรุ่นป้าปะเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้ว่า AE86 จะเจ๋งแค่ไหน
แล้วผมถามพี่เหน่งครับอีกหนึ่งอย่างคือเทรนด์ของคนไทยเนี่ยปี
ครับ
2011 เนี่ยนะฮะทั้งปีคิดว่า retro car หรือว่าการแต่งรถเก่าเนี่ยจะเป็นยังไงมาแรงในเทรนด์ปีนี้ครับ
ผมว่าแรงเลยนะแรงเลยแล้วก็ จริงๆก็ดูไม่ออกเพราะว่าคนไทยเนี่ยเล่นรถกันหลากหลายมากเราก็พยายามเล่นตามญี่ปุ่นกันแต่รถเราก็ไม่พร้อมที่จะเล่นกันนะก็เท่าที่มีผมคิดว่า
ครับ
รถที่น่าจะ ได้ก็คงต้องเป็นประมาณ DX AK 70ซึ่งรถเมืองไทยยังมี
เหลี่ยมๆหน่อยเหลี่ยมๆหน่อย
รถก็นิยมนิยม
นี่ฮะนี่เลยฮะ
อ๋อเนี่ยครับอยู่ข้างหลังนี่จะเล่นทุกอย่างเลยอู่นี้ฮะทำไมเดี๋ยวผมถามนิดนึง
คือ DX เนี่ยมันรถเมืองไทยเยอะมาก
ครับ
ครับ
เยอะมากแล้วก็เราก็ยังหาอะไรได้
ครับ
แล้วก็พื้นฐานรถรุ่นนี้กับ A86 เนี่ยเดียวกันเลยคือ
ครับ
เราย้ายของ A86 มาใส่รุ่นเนี้ยเราขันน็อตอย่างเดียวใส่ได้เลย
เห็นบอกไอ้ตัวกระเทยนี่แพงมากด้วย
อ๋อเหรอ
DX
กระเทยก็มีคนเล่นเยอะฮะมันเป็นรถ
พี่บีเล่นกระเทยแล้วเหรอ
น้อย
เฮ้ยสองประตูกระเทย
อ๋อ
<laughs> ครับ
สวยมากสวยมากจริงๆหายากด้วย
ครับ
หายากหายาก
โอ้เดินพูดถึงความแรงครับ
ในสมัยก่อนก็ถือว่ารถกระเทยก็เป็นรถรุ่นถูกที่สุดในซีรีส์นะแล้วก็
แต่ตอนนี้กลับแพงสุดใช่ไหมฮะเห็นบอกได้
จริงเหรอ
ใช่ใช่ครับ
ข่าว
โอ้หายากนะเนี่ย
กระเทยเนี่ยแพงเพราะฉะนั้น
ขอโทษด้วยนะครับที่โตไม่ทันครับ
ไม่ใช่ถ้าเป็นผู้หญิงอะบีมส่งมานี่กระเทยของแพงพี่ยกให้บีม
เอาโหมันแรงตรงนี้นะฮะนี่ผมถามนิดนึงดีกว่าวันนี้คันนี้ที่เอามาโชว์มี2คันด้วยกันใช่ไหมฮะสีขาวเมื่อกี้ที่คุณบีนั่ง
ใช่ครับ
ครับ
กับคันเหลืองคันนี้การ modify คันนี้อ๋อเนียนเลยนะ
รถที่ ตะกี้รถคันตะกี้รถที่ ยืมมา
อาการ modify เป็นยังไงบ้างครับ
คันนี้ก็ทำเป็นเครื่อง 1,800ใช้ท่อนล่างเป็น
ครับ
7A เพื่อให้ได้แรงบิดรอบต่ำขึ้นมาแล้วเกียร์
ครับ
automatic รถ E86 เกียร์ automatic หายากมากไม่แทบจะไม่มีเลยในโลกนี้เราก็แปลงเอาเกียร์ของ
อ๋อ
7K ที่อยู่ใน ไฮไลท์เอชนอเนี่ยครับมาแปลงลงใส่เข้าไป
ครับ แล้วเดี๋ยวกันนะฮะขอดูภายในครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูทั้งสองฝั่งนะฮะคุณผู้ชมทั้งหลายนะครับที่เรียกว่าสนใจรถรุ่นนี้อยู่นะฮะโอ้โห
เรซซิ่ง
racing มากอะครับโอ้ยนี่กระจกนี่คุณผู้ชมฮะกล้องมาเลยครับ ระบบออโตเมมือนะฮะหมุน
อย่าอิจฉา
หมุน หมุน
ดูพวงมาลัยก่อนน้อง
โอ้โห
ดำได้แดง
โอ้โหเสียงแต่ยังโบราณเลยคุณผู้ชมครับอะไรมันจะโบราณขนาดนี้
โอ้
พวงมาลัยอัน
นะครับ
แต่
นี้นี่อยู่ใน Initial D เลยนะ
เบาะดีกว่ารถพี่อีกนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสบายมากเลยพี่เหน่งครับ
ครับ
แล้วอย่างคุณผู้ชมเนี่ยถามถึงมากมายว่าเอ๊ะถ้าเขาอะมีงบจำกัดอยากจะมีรถเก่าตั้งแต่รุ่นพ่อเป็นมรดกตกทอดมาแล้วก็อยากจะเอาขึ้นมาทำเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ
modify เนี่ยใช้เงินประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้ถ้าคือรถเก่าเนี่ยเราต้องจับต้องทุกชิ้นนะฮะอย่างรถคันนี้มานี่เป็นซากเลยนะข้างในไม่มีอะไรมี
ครับ
roll bar มาอย่างเดียว
ครับ
เราก็ต้องจับของมาใส่แล้วก็สร้างเกือบทั้งหมดเนี่ยถ้าทำถึงขนาดนี้ถือว่าต้องใช้เงิน สัก200,000อะไรเงี้ย
200,000
บีม
200,000 300,000อย่างน้อยเนี่ยฮะ
ครับ
ซันรูฟ
เฮ้ยมีสลูปเลยเหรอฮะ
มีซันรูฟด้วย
แล้วมันเปิดยังไงครับพี่เหน่งครับ
เปิดจากตรงนั้นต้อง
โอ้โหเฮ้ยคุณผู้ชม
ซันรูฟไฟฟ้า
คันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์เกือบทั้งคันแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนฮัลโหล ฮัลโหลดูมาอย่างมุมนี้ได้ด้วยพี่บี
ขอโทษคุณห้ามเปลี่ยนใจไปชอบกระเทยแก่นะครับ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกคนเราก็เปลี่ยนรสนิยม
พวงมาลัยนะครับอันเนี้ย
อันนี้ยังไงครับ
ไอ้คันที่ เป็นรถเต้าหู้ไอ้สีขาวเนี่ยใช้พวงมาลัยยี่ห้อนี้อยู่
ครับ ครับ นี่มันเป็นยี่ห้ออะไรครับ
ยี่ห้อเอ๊ะมันก็เรียกยากอะไรนะ
เขาเรียกว่าเป็นของโบราณมาตั้งแต่ก่อนนะฮะคือแต่ก่อนคนยุคพ่อยุคน้ายุคอะไรก็ตามเนี่ยใช้พวงมาลัยแบบนี้
ใช่ฮะใช่ นิยม ใช่ครับ
แต่สามอัน
ยี่ห้อนี้เลยฮะ
แปลกนะ
ดังครบ
ดัง
อ่ะเรามาดูด้านภายนอกดีกว่านะฮะอยากทราบมากเลยครับว่าเป็นยังไงครับว่าความเก่าของรถมันยังไม่พอนะฮะทำไมนี่เครื่องเสียงแต่ก่อนมันใหญ่อย่างนี้เลยครับ
ครับ เครื่องเสียง
ครับมันเป็นสมัยก่อนเขาจะนิยมกันแบบนี้ฮะ
โอ้ ใหญ่มาก
ครับ
นะฮะเรียกว่าจอด RCA โดนงัดโชว์
นี่
<laughs> โชว์ใหญ่ขนาดนี้
มันเครื่องเสียงบ้านทัดชัด
ใหญ่มากอ่ะอ๋อนี่คือก็ขับไปไหนก็ฟังได้เลย
ครับ
อุ้ยอลังการมาก
ยังติดตั้งกันไม่เสร็จเท่าไหร่
โอ้เรียกว่าสุดยอดเลยจริงๆ
แล้วก็เวลากลางคืนตรงนี้มันจะมีไฟฮะมีไฟ
อ๋อขึ้นว่าเคนวูดด้วย
ใช่ฮะ
เฮ้ยโอ้โหเปรี้ยวมาก
มันยุคประมาณสัก
มีอยู่อย่างหนึ่งกระโปรงหน้าชายหน้า
20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยจะยึด
ใช่นะเอ้ยนี่อีกหนึ่งอย่างจุดเด่นนะฮะที่เรียกว่าเป็นสเกิร์ตด้านหน้าผมเห็นขายกันเยอะแบบใครอยากจะย้อนยุคเรโทรนู่นนี่นั่นนะฮะเขาเรียกว่า
จุดเด่น ไปดูกัน ที่เก็บขยะเอ้ย
ที่กวาดขี้หมา เอ๊ะหรือเปล่า
เราสองคนจะโดนเตะกันไหมเนี่ย
แต่คันนี้ก็ค่อนข้างกวาดเหมือนกันแต่บางคันมีกวาดหนักกว่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะใช่ครับ
ขอโทษน้องรักสปอตไลท์นี่เปิดอัตโนมัตินะครับ
เดี๋ยวก่อนผมไม่เข้าใจมันเปิดยังไง
เปิด
อ๋อมันเปิดปุ๊บไหนไหน
ในรถเปิดในรถเปิดในรถ
ไหนพี่เหน่งให้ผมดูหน่อยสิครับคุณผู้ชมฮะดูในสปอตไลท์แต่ก่อนเป็นงี้จริงเหรอ
เป็นแบบนี้ครับ auto พอเปิดสวิตช์ปุ๊บเนี่ยไฟหน้ากระพริบกระพริบ
ไฟหน้าแล้วไงต่อ ดูสปอตเฮ้ยโอ้โห
แนวไหมครับแนวไหมครับ
เฮ้ยเจ๋งอะ
แนวไหมครับ
เอามาใส่กระบะได้มา เฮ้ยเท่มากเลยอะ
พี่เลยครับแบบนี้ยังมีขายอยู่ไหม
โอ้หายากมากเลยเนี่ย
หายากมาก
อ๋อนี่เป็นอย่างนี้โบราณ
ประมูลมา
นี่
ประมูลมา
ประมูลมา
บิดมาจาก eBay ป่ะครับเนี่ย
ใช่ฮะ
โอ้โหบีมอีกเรื่องหนึ่งสำคัญมากเลยโชว์ล้อ
สุดยอด นะ อะไรครับ ล้อรถใช่ไหมเขาบอก
ต้องแนว
สมัยก่อนต้องเป็นไอ้ก้านกล้วยกับชบาแก้ว
ก็เนี่ยฮะเป็นวาตานาเบ้
วัฒนาเบะ
ต้องสังเกตน็อตล้อด้วยนะน็อตล้อต้องเป็นวาตานาเบ้แท้
ครับ อ๋อเหรอน็อตเนี่ยครับ
น็อตล้อมันต้องมีแหวนฮะแหวนหมุนได้
แล้วดูออฟ
อ๋อ ออฟเซ็ตนะ
โอ้โห
เรียกว่าแมวนอนตายแล้วลืม
โอ้โห
นะฮะอ่ะคันนี้คันเหลืองเรียบร้อยแล้ว
คนเล่นวาตานาเบ้เนี่ยจะไม่รู้ว่าน็อตล้อจะต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าเบ้ามันเป็นอลูมิเนียมเวลาหมุนเข้าไปมันจะไปกินอลูมิเนียม
ครับ และอีกหนึ่งอย่างด้วยพี่เหน่งครับแนวญี่ปุ่นเห็นบอกต้องใส่ยางแบบปิ้นๆฮะ
ใช่ฮะใช
แบบว่าต้องโชว์ขอบแม็ก
่ในยุคนี้นะยุคประมาณ
ยุคนี้
ยางปิ้นๆแล้วก็
80 เนี่ย มีโปร่งฮะ
โอ้โหจริงป่ะเฮ้ยโอ้โหนี่เครื่องที่จำไม่ผิดนี่เครื่องอาร์เทซ่าที่ผมเคยใช้นี่ครับ
มีโฟม เหมือนเครื่องออเทสลา
ใช่ครับใช่ครับเครื่อง 3FC นะเป็น Duo VVTi
โอ้โห
VVTi
ครับ
จริงป่ะฮะ
ครับ
นี่เดี๋ยวอย่าบอกนะครับว่าชนเกียร์อะไรครับ
เกียร์เดิมนะเกียร์6เกียร์
6 speed
ครับผม
เฮ้ย6เกียร์เดินหน้า
โดนนะครับคุณโดนนะครับคุณ
อาจจะโดนสวนอ่ะ
ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น
รุ่นนี้ก็เวลาวางเข้าไปก็ค่อนข้างมีปัญหาเพราะเครื่องตัวมันโตมาก
สุดยอด ครับ
ติดซ้ายติดขวาติดหน้าติดหลังติดบนติดล่างเนี่ย6ทิศเลยฮะก็
คือคุณไงติดหมดทุกอย่าง
ติดหมดทุกอย่างต้องแก้ไข
แต่พี่ก็ยังจะเอาลง
ใส่เข้าไปได้
ยัดลงได้และโดยตัวถัง2คันจากคันเหลืองเมื่อกี้เห็นไปแล้วคันนี้ปีมันลึกต่างกันไหมฮะ
ปีใกล้เคียงกันนะครับ
ใกล้เคียง
ปีใกล้เคียงกัน
นี่โลโก้ของแท้ต้องเป็น
ทูโน่
ทรูโน่
ทูโน่
ครับ
อ๋อเหรอ
ทูโน่เนี่ยมันจะเป็น อยู่ในซีรีส์ Sprinter เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ไฟกระดกนะถ้าเป็นเลวินเป็นไฟหน้าเป็นตรงธรรมดาหน้าตาเหมือนกัน
ครับ อ๋อ ครับ
เมื่อก่อนรถพวกนี้ออกใหม่ๆแพงไหมครับ
ไม่แพงมากนะฮะ
ครับ
ในบ้านเราก็มีขาย
ก็ ไม่มั่นบ้านเราไม่มีขาย
อ๋อ
ที่ญี่ปุ่นมันเป็นโคโรล่าโคโรล่ารุ่นนี้ก็ถ้าเทียบแล้วก็ประมาณเมืองไทยก็ โคโรล่าลิฟต์แบ็กนะ K70 G71 อะไรประมาณนี้ฮะ
เดี๋ยวก่อนเครื่องยนต์อลังแล้วและสีดำขาวนี่ออกแนวแพนด้าหรือเปล่าสมัยก่อนแต่งแนวแพนด้าหรือเปล่า
ไม่ฮะเขา เจ้าของรถเนี่ยตั้งคอนเซ็ปต์ว่าอยากจะให้เหมือน Initial D
อ๋อการ์ตูน
พี่ ขออนุญาต ติดนิดนึงช่วยทำมาหากินเรา
คือเต้าหู้ฮะเต้าหู้
โลโก้มี
นะจริงปะ โอ้ นี่คุณผู้ชมฮะ ดูแล้วท่าทางจะบ้าจริงๆนะครับ สุดยอดเอาละฮะใน Race Guru นะฮะเป็นธรรมเนียมครับนอกจากจะเจาะรถซิ่งรถแรงวันนี้เรามาแนวของ Retro พี่บีครับ
ครับ
อยากจะลองวนน่ะ
เดี๋ยวนั้นรถพี่นี่
เอารถพี่เหรอ
แต่ไม่เป็นไรวันนี้พี่อนุญาตใช่ไหมครับพี่เด็ก
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> นี่
มึน
เนียนเนียนเหลือเกินนะ นะครับคันนี้เนี่ยถ้าคนจะขับผมถามนิดนึงครับอย่างผมจะลองเนี่ย
ครับ
ต้องระวังเรื่องอะไรไหมครับกับพวกรถโบราณแบบนี้
จริงๆก็ไม่มีอะไรนะเราก็ดูมาตรวัดแจ้งให้เรารู้สิ่งผิดปกติ
ครับ
แล้วนอกนั้นก็ไม่มีอะไรระวังเรื่องเดียวก็คืออะไรไม่ค่อยมีแล้ว
อ๋อสำคัญ
ถ้าพูดตรงๆคืออย่าชน
ครับ ใช่ เท่านั้น
รถพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ห้ามชน
ถ้าประกันบอกว่าอยากจะเซ็นรุ่นนี้ฮะทำประกันชั้นหนึ่งประกันบอกว่า กูไม่เอา
เขาบอกว่าที่บ้านมึงทำแล้วกันขอโทษนะครับ
ครับ
โอ้
ประตูแท้
นี่คือประตูแท้ครับพี่เน่งครับ
ประตูแท้ครับ
ประตูแท้
โตโยต้านะฮะโคเร
ประตูแท้
ใช่ฮะใช่โตโยต้าเลย
บีมครับ ถ้าชนพัวบีมจะเป็นอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ขอให้รถยังอยู่นะครับเพราะอะไรแค่นี้ก็หาไม่ได้เลยครับ
โอ้ ดูรักกันนะฮะผมวนแถวนี้นะครับเพราะรถมีคุณค่าแบบนี้คงไม่ซัดอยู่แล้ว
ครับ
ฉะนั้นผมขออนุญาตดีกว่าคุณผู้ชมฮะวันนี้เรสกูรูพาเจาะแน่นอนดูซิว่ารถแบบนี้ใครที่มีสมบัติแบบนี้อยู่ที่บ้านแล้วไม่รู้ว่ามีค่าวันนี้ผมจะทำให้มีค่าและคุณผู้ชมได้รู้แน่นอนครับ
ขออนุญาต
1, 2, 3, not only you and me got 180 degrees and I'm caught in between. Counting 1, 2, 3, Peter, Paul, and Mary, getting down with 3P. Everybody loves oh, counting.
โอ้โห เดี๋ยวก่อนนี่ผมไม่เชื่อว่าเขาอายุ30 ปีผมไม่เชื่อจริงๆมันแบบมันเหมือนรถรุ่นใหม่ๆที่ออกตอนนี้ป้ายแดงเลยครับ
เป็นไงบ้างครับ ไม่ใช่30พี่เหน่งช่วยบอกนิดนึงสำหรับคนที่อยากจะเล่นโรโท
ครับ
อ่ะนิดนึงครับสั้นๆสำหรับฝากเลยกับแฟนและโชว์ของเรา
ก็ รถเก่าเนี้ยมันมีคุณค่าทางจิตใจนะ
ครับ
ครับ
ถึงจะเก่ายังไงถ้าเราดูแลเขาดีๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับทุกคนที่เล่นรถด้วยนะครับ
ครับ
โอ้โห
ก็เหมือนแฟนเก่า
ครับ
แฟนเก่าต้องทำไงฮะ
ต้องดูแลแต่พี่ไม่ไหวแล้วตอนนี้พี่อยากไปชิวๆแล้ว
เดี๋ยวก่อนมีลูกแล้วยังเล่นงี้อีกฮะ
ชิวๆ
เอาแหมจะโยนช่วงเชียวคุณผู้ชมฮะนี่คือความมันที่เกิดขึ้นนะครับในวันนี้ฮะพี่เหน่งฝากอีกหนึ่งอย่างครับถ้ามุดมีคนแบบเพิ่งรู้ละดูรายการเราช่วงนี้บอกเฮ้ยมีรถอยู่ที่บ้านพ่อให้มรดกมานึกว่าจะเอาไปขายแล้วหลักหมื่นเอง
ครับ
พี่เหน่งรับทำแล้วก็อยู่ในงบยังไงบ้างครับ
ก็เอารถมาดูกันแล้วก็
ครับ
คือแล้วแต่วัตถุประสงค์หลักของลูกค้าว่าจะทำขนาดไหนเนี่ยเราทำให้ได้ทุกอย่างนะครับ
ครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณด้วยกับกูรูของเราในวันนี้กับ Driver Motorsport พี่เหน่งขอบคุณครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับชิวชิว
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้รบกวนในช่วงหน้านะฮะอยากชิลแล้วใช่ไหม
ชิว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 
จะพาไปเจาะลึกกับความชิลกันดีกว่านะฮะกับช่วงของ Race Chill